สวัสดีครับ PrePlay นะครับ PrePlay จะมาเปรียบเทียบสเปคระหว่างเจ้าตัว iQOO Neo 10 แล้วก็เจ้าตัว iQOO Z9 5G กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็ม แล้วก็โคตรคุ้มจริงในปี 2025 กับเจ้าตัว iQOO Neo 10 ตัวใหม่ล่าสุดที่ทาง vivo เปิดขายอย่างเป็นทางการที่ Thai กับทั้ง 2 ตัวนี้กับงบแตกต่างกันประมาณเรท 5,000 จะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าสเปคให้มาจัดเต็มทั้งคู่ ซึ่งการเปิดตัววางจำหน่ายเจ้าตัว iQOO Neo 10 พี่ก็ทำการกดสั่งซื้อมาเรียบร้อย รอชมคลิปแกะกล่องที่ช่อง PrePlay ได้ของตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าพี่สัมผัสเจ้าตัว iQOO Z9 5G ในปี 2025 ก็ถือว่าตอนนี้โปรโมชั่นคุ้มจริงครับในราคาคือ 8,000 กว่าบาท เจ้าตัว iQOO Z9 กับราคาเต็มคือ 11,990 บาท ให้มาจัดเต็มจริง ในส่วนเจ้าตัว iQOO Neo 10 พี่ทำการกดสั่งซื้อโดยใช้โค้ดกับโปรโมชั่นล่าสุดคือ 12,800 บาท บอกเลยว่าสเปคให้มาจัดเต็มจริง ซึ่งมือถือหมื่นกว่าบาท แต่สเปคให้มาเหมือนในราคา 30,000 เลย คือตัว iQOO Neo 10 ทำการบ้านในปีนี้ เรื่องราคาถือว่าสุดจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อทั้งสองตัวนี้มาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือกดสั่งซื้อที่ตะกร้าสินค้าที่พี่ทำการปักไว้ให้บางครั้งราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือที่ตะกร้าสินค้าที่พี่ทำการปักไว้ให้นะครับ ตัวเครื่องหลังจากพีไปสัมผัสทั้ง 2 ตัวนี้มา ส่วนตัวในการดีไซน์ของ body เจ้าตัว iQOO Neo 10 ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก มีความสวยงามในการออกแบบเก็บ detail ได้อย่างสุดจริงตัวนี้ ซึ่งพีไปสัมผัสมารู้สึกว่าแต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ผมระหว่างเจ้าตัว iQOO Z9 กับเจ้าตัว iQOO Neo 10 ครับ ในส่วนความบางนะครับผม iQOO Z9 จะมีความบางที่น้อยกว่าเจ้าตัว iQOO Neo 10 ครับ ความบางอยู่ที่ 7.98 แล้วก็เจ้าตัว Neo 10 ความบางอยู่ที่ 8.09 มิลลิเมตรถือว่าความบางแตกต่างกันน้อยมาก ในส่วนน้ำหนักสัพพีนะไปสัมผัสทั้ง 2 ตัวนี้มา น้ำหนักถือว่าใกล้เคียงกันมากนะผมทั้ง 2 ตัวนี้สำหรับความแตกต่างของ CPU บอกเลยว่าทั้ง 2 ตัวถ้าใช้งานทั่วไปมีความรวดเร็วในการกดในการทัชที่เหมือนกันครับ แต่เล่นเกมบอกเลยว่า Snapdragon 8s Gen 4 กับเจ้าตัว iQOO Neo 10 จัดเต็มมาก ซึ่ง CPU จะมีความเร็วที่สูสีกับเจ้าตัว Snapdragon 8 Elite ครับทำให้ตัว 8S Gen 4 ถือว่าจัดเต็มมากตัวนี้สำหรับตัว CPU ของเจ้าตัว iQOO Z9 ส่วนตัว P ใช้งานมาปรับทุกเกมสูงสุดสบายหายห่วงกับเจ้าตัว Snapdragon 7 Gen 3 ครับ เป็น Octa Core เช่นเดียวกัน กระบวนการผลิต 4 นาโนเมตรเช่นเดียวกัน ถือว่าความรวดเร็วในการใช้งานบอกเลยว่าสูสีกันมาก เล่นเกมไป iQOO Neo 10 ครับ ให้มาถือว่าจัดเต็มมาก พร้อมแผ่นระบายความร้อนที่ 7K Ultra VC ด้วย ถือว่าจัดเต็มมาก ในส่วนสำหรับระบบระบายความร้อน VC ของเจ้าตัว iQOO Z9 ให้มาใหญ่จริงผม 6,043 ตารางมิลลิเมตร ในส่วนของเจ้าตัว Neo 10 ให้มาถึง 7,000 ตารางมิลลิเมตร ถือว่าตัว VC ระบายความร้อนทั้งคู่สูสีกันมากครับสำหรับ P บอกเลยว่า CPU ทั้ง 2 ตัวเพียงพอต่อการใช้งานผม มาดูว่าความจุรอมและแรมแตกต่างกันมากน้อยเพียงนะครับผมสับความจุเริ่มต้นของเจ้าตัว Neo 10 อยู่ที่แรม 12 256 ของเจ้าตัว Z9 คือแรม8 กิกกับความจุ 256 สามารถเพิ่มตัวแรมพัดถึงเท่าตัวได้เช่น 12 12 8 8 ซึ่งบอกเลยว่าในการอ่านเขียนตัวแรมให้มาจัดเต็มมากกับตัวแรม ประเภทแรม Neo 10 ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงกับตัว LPDDR 5X Ultra ของเจ้าตัว Z9 ให้มาคือ LPDDR 4X ครับ ตัวแรมใช้งานจริงไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะผม ในเรื่องความจุของตัวรอมให้มาในการอ่านเขียนคือเยอะจริงผม ของเจ้าตัว Neo 10 ให้มา UFS 4.1 ของเจ้าตัว Z9 ให้มาคือ UFS 2.2 ถือว่าความเร็วแตกต่างในการอ่านเขียนตัวความจุรอมจริงครับ ซึ่งบอกเลยว่า Z9 ปัจจุบันตอนนี้ราคา 7,000 กว่าบาท 8,000 กว่าบาท ก็ถือว่าคุ้มจริงครับ Neo 10 นี้ตัวท็อปจริง สู้กับมือถือราคา 30,000 ได้อย่างสบายนะครับ Vivo ทำเจ้าตัว iQOO Neo 10 สเปคให้มาจัดเต็มมาก ในส่วน iQOO Z9 ส่วนตัวใช้งานมาแรมรอมถือว่าเพียงพอมากในการใช้งานจริงผมตัวนี้เนาะบอกเลยว่าทั้ง 2 ตัวให้มาเกินค่าตัวจริงครับ มาดูว่าหน้าจอจะมีความแตกต่างกันผมเท่าไหร่ขนาดหน้าจอทั้งคู่เท่ากัน 6.78 นิ้ว กับตัวความชัดก็ถือว่าให้มาใกล้เคียงกันมากนะครับผมตัวนี้กับ refresh สูงสุดคือปรับได้ทั้งคู่คือ 144 เฮิรตซ์ความสู้แสงสูงสุดของ Neo 10 ให้มาสู้แสงถึง 5,500 นิน ในส่วน Z9 ความสู้แสงคือ 4,500 นิน แล้วก็วัสดุในการเปล่งแสงของเจ้าตัว Neo 10 ให้มา C9 พัทในส่วน Z9 ให้มา C8 เป็นประเภทแบบตัว AMOLED ทั้งคู่ ถือว่าจัดเต็มมาก ในส่วนหน้าจอ P ให้ความคมชัดและการสู้แสงที่บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริง Neo 10 ชนะเจ้าตัว Z9 แต่พี่รู้สึกว่า Z9 คือหน้าจอเกรดดีมาก 48 กับ 49 พัทถือว่าไม่แตกต่างกันมากมายสำหรับกล้องถ่ายรูปนะครับผมที่พี่ทำการใช้งานตัว Z9 มากับเลนส์ทั้งคู่กล้องหลังเป็นเลนส์50 ล้าน มีตัว OIS ใช้เลนส์ของ Sony IMX 882 ทั้งคู่ ถือว่าดีกรีจัดเต็มจริง แต่เจ้าตัว Neo 10 จะชนะ Z9 คือเลนส์มี ultra wide ผมกล้องหลัง 8 ล้าน แล้วก็กล้องหน้าสับตัว Neo 10 ให้มาถึง 32 ล้าน พร้อมกับตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริงกับฟังก์ชันผมตัวนี้ แล้วก็ผมเจ้าตัว Z9 ให้มากล้องหน้าคือ 16 ล้าน ซึ่งมุมมองพีนะ กล้องหน้าแบบเจาะรูทั้งคู่ ถือว่าสีสันมีความสวยงามในการใช้งานจริงครับ คือเอาตรงนะ กล้องนี้แบบกล้องหลังนี่บอกเลยว่า Sony ให้มาในการจัดแสงจัดสี ส่วนตัวเคยใช้งาน Z9 มาคุณภาพของการถ่ายรูปให้มาถือว่าสุดจริงครับ มาดูว่า สำหรับแบตเตอรี่และการชาร์จทั้ง 2 ตัวให้มาจัดเต็มทั้งคู่ ในส่วนความจุแบต Neo 10 จะมีความจุแบตมากกว่า Z9 ตัว Z9 ให้มา 6,000 Neo 10 ให้มา 7,000 แอมป์ถือว่าจัดเต็มมาก ในส่วนการชาร์จเร็วตัว Neo 10 ให้มา 120 วัตต์ ของเจ้าตัว Z9 ให้มา 80 วัตต์ ส่วนตัวนะ แบตถือว่าให้มาเยอะจริง ทั้ง 2 ตัวนี้เพียงพอต่อการเล่นเกม ต่อการใช้งานจริง พร้อมกับ fast charge ที่บอกเลยว่าทั้งคู่คือโคตรเร็วอ่ะ 120 วัตต์กับ 80 วัตต์ คือตัว Z9 สับพีนะ 80 วัตต์ชาร์จเข้าเร็วมาก แล้วมาเจอ 120 วัตต์ของเจ้าตัว iQOO Neo 10 ถือว่าเพียงพอในการใช้งานจริงครับ ซึ่งบอกเลยว่าเรื่องแบตทั้งคู่คืออึดจริง เพราะว่าพีเคยสัมผัส Z9 มาแบตอึดจริง ในการเชื่อมต่อทั้งคู่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 และ Wi-Fi 6 ในส่วน Neo 10 สามารถเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi 7 นะครับผม ทั้งคู่ Bluetooth 5.3 แล้วก็ในการใช้ตัว USB ตัวนี้เป็น 2.0 กับพอร์ตผมนี้ทั้งคู่ถือว่ามีความใกล้เคียงกัน จะแตกต่างกันแค่ในการ support ที่เป็น Wi-Fi 7 กับ Wi-Fi 6 นะครับ ในส่วนเซ็นเซอร์สับพีนะ ถือว่าเซ็นเซอร์ให้มาถือว่ามีความใกล้เคียงกันมาก แต่ iQOO Neo 10 ให้เซ็นเซอร์ในการใช้งานที่ครบมากกว่าเจ้าตัว Z9 ส่วนตัว Z9 นะสับพีใช้งานมาก็เกินสเปคครับ ถือว่าอันนี้คือมุมมองพีนะ มันมีความใกล้เคียงกันมาก แต่อย่างว่าแหละ Neo 10 ให้มาเซ็นเซอร์เป็นตัวใหม่ในปี 2005 ทำให้ในการจับสัญญาณในการใช้งานต่างๆ หรือว่า gyro เซนเซอร์ของ Neo 10 ก็ถือว่า gyro ดีนะครับผม แต่สัพพีเคยสัมผัสตัว Z9 มาเล่นเกมบอกเลยว่า Z9 ก็ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ส่วนตัวพีก็ยังแอบชอบเจ้าตัว iQOO Z9 อยู่นะ เพราะว่าตัวดีไซน์ body มันก็ยังมีความสวยงามตามการออกแบบของเจ้าตัว vivo ผมบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มทั้งคู่เลย ในส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องให้มาถือว่าสูสีกันมาก อันนี้พี ขอให้คะแนนเท่ากันผมในมีสายชาร์จให้มา หัวชาร์จก็ให้มา แล้วก็เข็มจิ้มซิมก็ให้มา ตัวเคสก็ให้มาใบรับประกันครบ มีฟิล์มกันรอยติดมากับตัวเครื่อง ถือว่าทั้งคู่อุปกรณ์ให้มาเพียงพอต่อการใช้งาน ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มครับ คือ iQOO เนี่ยไม่ได้กักอุปกรณ์เหมือนกับบางแบรนด์ครับ แต่แบรนด์นี้บอกเลยว่าให้อุปกรณ์เรามาครบครันจริงครับ ซึ่งพีเคยแกะกล่องเจ้าตัว iQOO Z9 มา บอกเลยว่าอุปกรณ์ให้มา วัสดุในการใช้ของแถม ซึ่งหัวชาร์จ สายชาร์จให้มาเป็นการ fast charge สูงสุดเลย ซึ่งบอกเลยว่าจัดเต็มมาก บอกเลยว่าพีทำการใช้งานตัวชาร์จมากับหัวชาร์จที่แถมมาของเจ้าสองตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มจริง Z9 แถมมา 80 วัตต์ ในส่วนของเจ้าตัว Neo 10 แถมมา 120 วัตต์ ถือว่าจัดเต็มจริง มาดูว่าดีไซน์ทั้ง 2 ตัวเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งดีไซน์บอกว่ามีความสวยงามในการออกแบบทั้ง 2 ตัวนี้สูสีกันมาก แต่พีชอบสีส้มของเจ้าตัว iQOO Neo 10 มากครับ รู้สึกว่าในการเก็บ detail ของฝาหลังที่พีไปสัมผัสสีส้มมา พีจึงกดสั่งซื้อครับ เพราะว่าพีอยากได้ตัวสีส้มมาใช้งานมาก ซึ่งมีความสวยงามในการออกแบบ เอาจริงนะ ถ้าใส่เคสคือทั้ง 2 ตัวนี้มองแยกกันออกคือยากจริงครับ แต่เนื่องด้วย body ที่มีความแตกต่างกันตัวโหมดกล้องประมาณนึง body ที่มีน้ำหนักที่มีความใกล้เคียงกันสับพีถือว่าทั้ง 2 ตัวจัดเต็มจริงครับผมในการใช้งานของการดีไซน์ของ body ถือว่ามีความสวยงามในการใช้งานจริง ซึ่งพีผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อทั้ง 2 ตัวนี้มา ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ปลอดภัยในการสั่งซื้อผม บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นจะลงนะว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตอนที่พีซื้อมาใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าที่พีทำการปักไว้ให้ ตอนนี้คือโปรโมชั่นเยอะจริงบอกเลยว่ารีบไปกดในการสั่งซื้อเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ